เรียนประธานสภาที่เคารพ กับผมนายเกรียงศักดิ์ ฝ้ายสีงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขตแปดพรรคเพื่อไทย ขออภิปรายรายงานงบการเงิน และกองทุนพัฒนา น้ำ บาดาล ซึ่งเป็นงบประมาณที่ ทราบกันดีทั่วประเทศว่ามีความต้องการของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก จากหลักฐานที่เรา ดูปริมาณ น้ำบนโลกขอสไลด์นะครับ ซึ่ง มีปริมาณน้ำ ทั้ง มหาสมุทร นะครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตาม แผนผังนี้นะครับ เราจะเห็นว่าการบริหารจัดการน้ำ มันจะมีทั้ง น้ำ บนดินใต้ดิน สำหรับน้ำบนดินเป็นที่ทราบกันว่าเราจะต้องบริหารจัดการในเขื่อน นะครับอ่างเก็บน้ำห้วยหนองคลองบึง ให้มีปริมาณเพียงพอต่อการใช้ในการอุปโภคบริโภคของพี่น้องประชาชน น้ำใต้ดินนั้นเป็นทรัพยากรที่ มีจำนวนมากภาพที่สองนะครับ นี่เราสามารถที่จะเอาน้ำประปาบาดาลเนี่ย ใต้ดินเนี่ยมาพัฒนาเศรษฐกิจเราจะเห็นว่าโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่ผลิตภัณฑ์เครื่อง เศรษฐกิจของไทยเราได้ โรงงานที่ผมกล่าวถึงเนี่ย มีการบริหารจัดการ เป็นหมื่นๆล้านนะครับโดยใช้ ทรัพยากรน้ำใต้ดิน เรามาบริหารซึ่ง จริงๆแล้วก็เสียดายที่เจ้าของเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์นะฮะไม่ใช่แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่ ถือหุ้นของประเทศไทย ไม่เป็นไรครับนี่ก็คือการนำน้ำใต้ดิน มาพัฒนาสามารถที่จะ ยกระดับ เคลื่อนทัพเศรษฐกิจของไทยเราได้ ส่วนภาพที่สามนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง เครื่องจักรกล ในการที่จะ เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการน้ำ ซึ่งเขตสิบจังหวัดอุดรธานี ดูแล หกจังหวัด นะครับอุดรธานีสกลนครมุกดาหารนครพนมหนองคายบึงกาฬ ซึ่งผมก็ขออนุญาตเอ่ยนามที่ท่านผอ.วินิต ท่านก็ดูแลเป็นอย่างดี ในการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล นะภาพต่อไปครับนี่คือการปฏิบัติหน้าที่ ของ พี่น้อง ของเรา ก็คือ คนที่ท่านดูแลนั่นแหละครับต่อไปนะครับป้าไปเรื่อยๆนะฮะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ผมมีโอกาสได้ไปดูพื้นที่ที่ขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่ง ผู้อำนวยการ เขตสิบ ท่านก็ได้ ดำเนินการ ที่อำเภอหนองวัวซอเขตเลือกตั้งของผมเนี่ยตอนนี้ก็ติดตั้งไปหลายหน่วยงานแล้วแต่ก็ยังไม่เพียงพอยังมีความต้องการ น้ำประปาบาดาลที่จะ มาใช้ในการอุปโภคบริโภคเพราะพี่น้องส่วนมากก็เป็นเกษตรกรฉะนั้นกิจกรรมที่เราจะต้องช่วยพี่น้องเกษตรกรนั่นก็คือน้ำแหล่งน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องนำมาใช้โดยเฉพาะน้ำใต้ดินน้ำบาดาลซึ่งเรามี ทรัพยากรตรงนี้มากมายบางคนก็อาจจะบอกว่ามีธนาคารน้ำใต้ดินเยอะแยะแต่เราไม่สามารถที่จะนำมาใช้เนื่องจากว่าขาดงบประมาณในการบริหารจัดการ ผมเข้าใจดีนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญฉะนั้นผมมั่นใจว่าถ้ารัฐบาลใหม่เข้ามาสามารถที่จะทำงาน ได้เลยไร้รอยต่อนะครับฉะนั้นฝากพี่น้อง ที่เป็นเกษตรกรว่าพวกเราห่วงใย ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนไม่ว่าอยู่พรรคอะไรก็มีความ สนใจแล้วก็ให้ความมั่นใจในพี่น้องประชาชนว่าเราทำงานเพื่อพี่น้องเกษตรกรเพื่อที่จะยกระดับของกระดูกสันหลังของชาติให้เป็นผู้ที่มีรายได้ นอกจากราคาพืชผลดีแล้วนะครับมันจะต้องมีแหล่งน้ำการบริหารจัดการน้ำเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับฉะนั้นฝาก หน่วยงานของท่านนะครับถ้าท่าน บริหารจัดการตรงนี้มีปัญหาอะไร ท่านมีหน้าที่ที่จะแจ้งและรายงานต่อสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเราจะได้รับทราบร่วมกันแล้วก็นำปัญหานี้ไปแก้ไขให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องชาวเกษตรกร ผู้เป็นสันหลังของชาติ ไม่ว่าจังหวัดอะไรหรือทุกๆจังหวัดนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดอุดรธานีเขตเลือกตั้งของผมนี้ก็ยังต้องการบริหารจัดการน้ำในการที่จะใช้ ในการที่จะส่งเสริมพืชเกษตรไม่ว่าจะเป็นอ้อยข้าวมันยางพารา ปาล์ม ทุกสิ่งนะครับซึ่งทุกอย่างเราต้อง มีการบริหารจัดการน้ำที่ดีแล้วก็เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนขอบคุณครับ
ขอบคุณ